ส่งผลกับตัวทองคำบ้างเล็กน้อยด้วยเหมือนกันนะคะประกอบกับตัวราคาทองคำเองเมื่อวันศุกร์ที่แล้วไม่สามารถ ผ่านแนวต้านทางเทคนิคนะคะที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญได้เราก็เลยได้เห็นการย่อตัวลงมาเล็กน้อยในสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าก็ด้วยความที่ใกล้ตรุษจีนด้วยนะคะก็เลยทำให้ยังมีแรงซื้อฝั่งของฝั่ง
ค่ะ
physical demand เองนะคะจากประเทศทางเอเชียเองโดยเฉพาะจีนนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ยังเป็นตัวที่หนุนทำให้พยุงราคาทองคำอยู่ได้ค่ะณตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ คุณมนคะ ตอนนี้จริงๆแล้วปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาทองคำน่าจะเป็นอะไรคะเพราะว่าดูจากข่าวแล้วนี่วันนี้ตลาดหุ้นก็ปรับตัวลดไปจากทางด้านของเอส
อืม
แอนด์ พี ปรับลดอันดับนะคะ แต่กลับดูว่าราคาทองคำมันยังทรงๆ ไม่ค่อยขยับหรือปรับลดลงไปเท่าไหร่ ตอนนี้สรุปว่าน้ำหนักคืออะไรคะ
ค่ะตอน ตอนนี้น้ำหนักเอ่อตัวที่สำคัญที่สุดนะคะเป็นในเรื่องของราคาน้ำมันนะคะเป็นตัวหลักเลยนะคะแล้วก็ตัวที่สองที่ส่งผลกับราคาทองคำเองก็เป็นในเรื่องของค่าเงินยูโรนะคะก็จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ราคาน้ำมันเองนะคะก็คือมีการปรับตัวขึ้นแต่ว่าตัวของราคายูโรเองนะคะมีปัจจัยที่ค่อนข้างลบเลยทำให้ค่าเงินยูโรมีการปรับตัวลดลงราคาทองคำเองก็จะเห็นได้ว่าก็ไม่ได้ขึ้นมากนักนะคะก็ยังสามารถพยุงได้ก็ยังมีปัจจัยของตัวน้ำมันที่เป็นตัวหนุนด้วยคือตอนนี้อาจ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะต้องดูในสองเรื่องซึ่งจริงๆแล้วเรื่องที่ให้น้ำหนักค่อนข้างมากกว่าก็จะเป็นในเรื่องของปัจจัยของราคาน้ำมันนะคะแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นเองนะคะอาจจะต้องดูปัจจัยทางเทคนิคเป็นตัวประกอบด้วยนะคะโดยที่อย่างตอนนี้แนวต้านที่สำคัญของราคาทองคำเนี่ยแนวต้านแรกจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
เหรียญถ้ายังไม่สามารถผ่านไปได้เราก็เชื่อว่าน่าจะยังเห็นการย่อตัวลงมาแถวๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ว่า
อืม
ถ้าเราดูเป็นภาพระยะกลางกับภาพระยะยาว
ค่ะ
เราก็ยังมองว่าทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือแค่เป็นการย่อตัวเพื่อไปต่อมากกว่าสำหรับราคา
ค่ะ
ค่ะ
ทองคำ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ถ้าเราจะบอกว่าสัก หนึ่งพันหกร้อย
อืม
ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เอ่อ จะเป็นกรอบประมาณนั้นไหมคะคุณฐิภาคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะ แล้วกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้สำหรับนักลงทุนเนี่ยคุณฐิภาจะแนะนำยังไงดีคะ
ค่ะก็สำหรับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นนะคะก็แนะนำว่าถ้าถือทองคำอยู่นะตอนนี้เราก็ต้องการทำกำไรระยะสั้นอาจจะให้สังเกตดูที่จุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญก่อนว่าสามารถผ่านเอ่อสามารถทะลุแนวต้านได้ไหมถ้าไม่สามารถทะลุแนวต้านได้ก็แนะนำให้ขายทำกำไรออกมาบางส่วนนะคะแต่ถ้าผ่านไปได้อาจจะไปขายครั้งนึงแถวประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอสดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็รอการย่อตัวของราคาทองคำโดยที่ถ้านักลงทุนที่ยังไม่มีทองตอนนี้แล้วก็ต้องการลงทุนระยะสั้นนะคะก็แนะนำว่าจุดเข้าซื้อแถวๆประมาณ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ
อืม
หนึ่งพันหกร้อย ต้นๆก็สามารถทยอยสะสมได้นะคะแล้วก็ระยะกลางระยะยาวถึงแล้วแถวๆประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ก็สะสมได้ก็เรามองเรามองว่าในช่วงไตรมาสแรกมีโอกาสขยับสูงจนถึงประมาณ หนึ่งพัน แปดร้อย
อืม
เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะราคาในบ้านเราล่ะคะเราเจอบาทอ่อนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะวันนี้คุณ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฐิภาประเมินยังไงบ้างสำหรับสัปดาห์นี้ราคาทองในบ้านเราเนี่ยค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะกรอบราคาทองคำในบ้านเราก็จะอยู่ที่ระดับ สองพัน ถึง สองหมื่นสามพัน บาทต่อบาททองคำนะคะจนถึง สองหมื่นสี่พัน บาทต่อบาททองคำกรอบก็ก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะเรายังเน้นน้ำหนักก็คือเรายังเน้น
ค่ะ อืม
ประเด็นทางยุโรปเป็นหลักเลยหรือเปล่าคะสัปดาห์นี้เพราะว่าเห็นวันพุธก็จะมีการประชุม อี ยู ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันพรุ่งนี้ประมาณบ่ายโมงเวลาบ้านเราอะนะคะแต่ว่าตัวน้ำหนักของทาง
ค่ะ ค่ะ
อี ยู เองเอ่อเราก็ให้เอ่อให้นักลงทุนจับตามองนะคะแต่ว่าตัวที่ส่งผลมากๆนะตอนนี้เองก็เป็นในเรื่องของราคาน้ำมันนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตัว อี ยู เองก็มีผลด้วยเหมือนกันคือ
อืม
คือถ้าเกิดว่าน้ำมันบวกแต่ อี ยู ลบก็อาจจะทำให้ราคาทองคำยังไม่ได้สามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากนักแต่ว่า
ค่ะ
อืม
อย่างถ้าพรุ่งนี้มีข่าวดีของการประชุมของทาง อี ยู หรือว่าเอ่อทำให้ค่าเงินยูโรมีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะบวกกับตอนนี้เองที่ราคาน้ำมันบวกขึ้นก็น่าจะทำให้ราคาทองคำสามารถปรับตัวขึ้นได้แรงขึ้นค่ะ
ค่ะอันนั้นน่าจะเป็นปัจจัยทางด้านของเศรษฐกิจใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามองทางด้านของเทคนิคแล้วตอนนี้สัญญาณเป็นยังไงบ้างคะคุณมนต์
อืมค่ะ
ค่ะของฝั่ง physical เองอะนะคะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้เทศกาลแล้วนะคะก็ยังมีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องอะนะคะของของฝั่งที่เป็นซื้อทองคำแท่งจริงๆอะนะคะก็สำหรับต้อนรับช่วงเทศกาลด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยหนึ่งที่ที่หนุนทำให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถพยุงอยู่ได้นะคะแต่ว่าใน
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาก็แรงซื้อของฝั่งที่เป็นนักลงทุน investment นะคะก็ค่อนข้างมากคือแทบจะขึ้นมา เอ่อเกือบจะมากกว่าฝั่งที่เป็น physical อยู่แล้วก็ก็ก็ต้องสังเกตด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณมนต์คะสุดท้ายนะไม่ทราบว่าตัวเลขประมาณเท่าไหร่ถึงจะเป็นตัวสัญญาณที่บอกเราได้ชัดเจนว่าทองคำน่าจะกลับไปสู่ขาขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะก็เอ่อตอนนี้นะคะก็ถ้าดูในระยะใกล้ๆนี้ถ้าสามารถยืนเหนือระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เราก็มองค่อนข้างเป็นการปรับขึ้นนะคะเพราะว่าการย่อตัวในรอบนี้อยากให้สังเกตดูว่าจะสามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย ได้ไหมนะคะถ้าสามารถยืนเหนือได้เราก็มองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่ออย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากนะคะในวันจันทร์หน้าเจอกันใหม่นะคะคุณฐิภาคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆวันจันทร์เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังแต่สัปดาห์นี้เนี่ยคุณมาบอกขึ้นตามน้ำมันเอ้ยไม่ใช่ขึ้นตามน้ำมันแต่ปัจจัยขึ้นอยู่กับน้ำมัน
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า คือน้ำหนักตอนนี้เปลี่ยนจากยูโรหลักๆแล้วมาตามน้ำมันดังนั้นใครที่สงสัยว่าทำไมยูโรไปแล้วทำไมทองไม่ไปตามดูน้ำมันด้วย
อ่า ค่ะ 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 ใช่แต่ว่าน้ำมันเองจริงก็ไปอิงกับยูโรเหมือนกันกับข่าวเศรษฐกิจในเออซับซ้อนมันอิงต่อๆกันไปนะคะแต่ก็ให้แนวรับเอาไว้
ค่ะ อ่า ไหลซับซ้อน ค่ะ อืม
หนึ่งพันหกร้อยจริงๆก็ยืนได้พอสมควรเหมือนกันก็เลยทำให้คุณมนต์มั่นใจว่าโอกาสจะขึ้นเนี่ยยังมีค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็กรอบอีกรอบนะคะ หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
นะส่วนแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพัก